สบายดีพี่น้องเบอร์สกูสุคนสบายดีเอฟซีฝังฝั่งลาวและฝั่งไทยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะฟารลิกสิมาฟาพี่น้องเอฟซีเนาะทานขา้าวแรงน้ำกันนะพี่น้องเนาะอ่าอาหารบาน,บานๆคือเก่าเลยพี่น้องเนาะตำสมนะพี่น้องนะตำหม,มนะ่าม่มา,มาพี่น้องนาคาเจ้าน้ำมันโสมน,นา่ามะกะทินนาคามะเขือนาคาแกงฟักเนาะมะปุ่มใช้ฟอกกาดนาคาตักแตงนะใชพี่น้องเนาะคือวอลเล็กบ้าเนี่ย อาหารบานๆพี่น้องมาพาทุกคนมากินเนี่ยพาโล้าคอนียวพี่น้องมาพี่น้องเนาะกดรับชม,มกดเดียวดีกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้บาลีเกลือนะพี่น้องเนาะมาพาทุกคนมากินข้าวนามบารีกับพี่น้องเนาะแซ่บๆมือนนี้นเนาะกินข้าวอะไรกพี่น้องมานี่ของทุกที่ทุกอย่างในผ่านนี่เนะาะรอที่โบมไม่ใช่บาลีทำนะครับพี่น้อง ปรายะภัลยาบาลิกทำให้นะพี่น้องมา,มาพี่น้องมาลองสุดน้ำแกงห่้นห่อนมึงก่อนเนาะอาหารน้ำจิ็นหรือว่าอาหารแรงนั่นเองพี่น้องมาอืมนี่นะของมกบาลิ เป็นเบบ่ากินง่ายยุ่งางนะพี่น้องปลาเล็กปลาเบบ้าพี่ของโปรดเลยอันณาเมนูนี้เนาะมาก์คตินจำเจ้าน้ำไมศคมเนาะเบบ้าจำเจ้าตะไคร่กระไรนาะอ ใ่ปะเมนูนี้นาะพี่น้องกินตั้งไรก็อร่อยแซ่บน้องน้องเพราะว่าของมากเบาเล็กวพาถ้าว่าพี่น้องมามากับบัวกันนะพี่น้องมะเขือพี่น้องแบบนี้เด้นาพี่น้องอืะ

ภาษาเราภาษากลางเนาะเอินไวยังคุณเต่ว่า,ยยา,เ,บาเบาๆล็กว่ามาปมพี่น้องนี่อ่าพี่น้องกลา,า,า,างทั่งกางฝั่งไทยเนาะเรียกว่ามาอะไรครับพี่นอ้อง พบกับบาเล็กเนาะทุกทุกปันเนาะตอนเย็นนะพี่เนาะบาเล็กจะมาทานเขาได้ไหมทานผู้ชมเนาะอ่าทานผู้ชมท่านไหนเนาะกินข้าวตอนนี้กะถ้าว่าบึงคิบบาเล็กอยู่กะกินไปฟ้อมกันเลยเลยพี่เนาะแซ,บแซบนะ่บเนาะ นี่พนะี่น้องถาพี่น้องท่านไรเนาะยังบงยังบ่งบเคยกินเนาะลองเอาเมนูของาวาเล็กไปทำกินลองเมึงวราะว่าเล็กกินประจ้ำนะเมนูนี้เนะาะมักะทินจำเจยวน้ำมาชมเนี่ย าหา้าบานบ้านที่ใจสา,านบ้านเฮาพนองแบบนี้แหละเพนบ่ากิน่ายโยง,งายนะมะเขือมะเขือเปาะพี่น้อง เมื่อไรว่าเล็กก็กินอยนู่นครัวพี่น,น,น้องกานคั่วคู่ใจเนาะกานพักเนาะเิ็นอา,ารรักของบอาเล็กเลย มาอยู่เวียนี่ครับอินเตอร์ลอดเนาะอันารแรกของบาลิกดูในเวียนนี่ก็คืออันน,น,น,นี้นินึงมันพักเนาะอันนี้ชอมาอ่า ต้มต้มกุ้จับน้ำใสหรือว่าต้มกุ้ยเตี๋ยน้ำใสเนาะสองอย่างนี้ประจำเลยพี่น้อง บาบนะ้าเนาะมีต้นกระถินต้นหนึ่งยอยู่นะยูเทิ้งเฮือนพี่น้องไม่ว่าอีแม่ของบาเล็กตัวท่วงวะเอาปินยังมักกระถินของเอาอยเทิ้งเฮือนคือปินหมากปินหมากจะได้เนาะพี่น้องบาเล็กกินังตงแต่ยอดมนะันเนาะอ่าแลกาศมันจะเป็นปุ่มเนาะปุ่มน้อยๆเนาะแล้วกาเป็นหมากไบ,บ้นี้เนาะบาเล็กจะมาจิม้มแี้วเลย มาได้เหรอพี่น้องความมันคลิปนี้กับบมมีอย่างไร,รพี่น้องกินอาหารพื้นบ้านอาหารอีสานร้านเฮาเนาะกับอะไร ดูลาไปน่ะหนอเนาะเองงายอยังไงมาเล็กเขาลงาายาใช้มือเนาะพี่น้อง ไินิสยัยละกินอาหาร่ราไรกไปแล้ว เอาพี่น้องเนาะคลิปนี้จะอะไรจบลงเพียงแค่นี้เนาะฝากฟีฝากน้องลงพี่แค่นี้เนาะไม่เจอกันคลิปหน้านเลยพี่น้องเนาะขอบคุณในหลายเนาะขอบใจหลายทีขอบคุทุกคนเนาะเบิ่งตั้งแต่ต้จนจนจบพี่น้องคลิปนี้บายบายสวัสดีก่อนพี่น้อง